สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาที่บึงนกเป็ดน้ำอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทางด้านนู้นคุณผู้ชมก็จะเห็น เป็นตัวนกสีดำๆนะครับ มันจะไปอยู่ฝั่งโน้นไกลๆฝั่งทางด้านโน้นล่ะครับ มันไม่ได้ไปอยู่ใกล้ๆฝั่งทางด้านนี้น่าจะกลัวคนตากข้าวตากเดี๋ยวผมซูมมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมซูมมาให้ทุกท่าน ได้ดูนะครับ ซูมมาเต็มที่เลย 15x เลยนะครับอ่ะ 15x ของหัวเว่ยเลยนะครับนนท์ครับเห็นดำๆครับ ผมไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ วันนี้มันก็จะสั่นๆหน่อย แต่ว่าก็เห็นเป็นนกเป็ดน้ำนะครับคุณผู้ชมเยอะอยู่นะครับ นี่ นกเป็ดน้ำก็ว่ายอยู่นะครับนี่ครับ เยอะอยู่นะครับ ซูมมาได้สุดก็แค่นี้แหละครับคุณผู้ชม ซูมมานี่ครับ เยอะเลยครับ เห็นแต่เห็นเป็นตัวเล็กๆนะครับ เนื่องจากอยู่คนละฝั่งนะครับนนท์ครับ ผมก็ซูมมาได้แค่นี้แหละครับ ที่นี่ก็คือบึงนกเป็ดน้ำอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ใกล้ๆกับตัวอำเภอไพรบึงนะครับ ไม่ไกลจากตัวอำเภอไพรบึงนะครับ ก็ สวยงามทีเดียวครับ นกเป็ดน้ำว่ายน้ำเล่นกันเป็นฝูงเลยนะครับ ทางด้านโน้นนะครับคุณผู้ชม ใครอยากมาก็มาที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ